โอ้ย กูหามึงอ้อมบ้านอ้อมซอง มึงมานั่งหยังล่ะอยู่พี้ มึงนัดกับกู มึงมานัดกับกูว่าจังใด อีคันโปะ ฮะ กูตามหามึงอ้อมบ้านอ้อมเว้นนี่ มึงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ แม่บอกว่าจังใด นัดแม่บ่แม่นติ มึงมานั่งหยัง อีควาย มึงบ่ย้านเขาสีมึงติ เฮ้อ เฮ้อ แม่คือสูนแท้เนาะ ตามหาจนอ้อมทีปอ้อมหม่อง เลาะหานำบ้านนำหยังกะบ่มี มึงมานั่งหยังอยู่นี่ ฮะ อีโปะ มึงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่ ฮะ มึงเงียบเฮ็ดหยัง มึงบอกกูมา
เฮา เฮาอกหักตั๊ว
อกหักจากไผ แม่บอกว่าจังใดฮะ แม่บอกว่าอย่าไปคิดมันนำผู้ชายเนี่ย
ไอ้แทนแหม ไอ้แทนถิ่มเฮาแล้ว
ทิ้งกะปล่อยมันไปเป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย เฮ้อ แม่บอกว่าผู้ชายนั่นน่ะ เฮาน่ะบ่จำเป็นต้องไปฮ้องไห้นำเขา มันทิ้งกะหาใหม่ หาสี่หาซองไปทั่ว เงินนั่นน่ะ ซื้อกินก็ได้ตั๊ว แม่บอกนั่นนะ สิไปฮักหยังนำเขาปานนั้น สิไปเสียน้ำตาเฮ็ดหยัง หืม
มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้
มันเป็นจังใดมึงบอกกูมา
มันก็หลายเรื่องเนาะ
มันจะสิเรื่องหยัง เรื่องสีนั่นละมั้ง แม่ว่านั่นน่ะ มันไปสีอีใหม่แม่นบ่ อีทางไหนอีก
ยาย
แม่นหยัง
ฉันก็ทุ่มเทหลายเด้ ฉันก็คิดว่าอนาคตน่ะ เพิ่นสิเบิ่งแยงเฮา แต่สุดท้ายแล้วน่ะ ความรักมันก็บ่มีในโลกเนาะ
ปล่อยเขาไปซะแม่ว่าน่ะนะ หึ แล้วแม่สิติดต่อผู้ชายให้ ถ้าหนูบ่อยากเอาเป็นโตเป็นตนนี่ ได้เลย หนูมักสนุก บ่แม่นติ
พอแล้ว
พอหยัง ยังสาวยังสวยอยู่ ยังหากินได้อีกหลายตั๊ว แม่ว่านั่นน่ะหนู
อีหลีบ่
อีหลีตั๊ว ไปบ่ล่ะ นี่มื้อแลงนี่แม่สิพาไป ไปบ่ เขาว่ามันมีหมอลำตั๊ว ไปบ่ล่ะ ผู้ชายหลายหลายว่าซั่นนี่ ที่ถืกใจหนูอยู่
แม่นติ
แม่นตั๊ว
ไป ซั้นเฮาก็ไปเถาะ โอ้ย
ไป ไปล้างหน้าออกอีหล่า แม่ว่านั่นน่ะ ไปล้างหน้าออกตั๊ว บ่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจ สิไปเสียใจมันหยังนำผู้ชาย มันบ่ดีก็เตะทิ้งเตะขว้างก็ได้ตั๊ว เย็ดแล้วทิ้งผู้หญิงก็ทำได้
เลิกอยู่ด้วยเนาะ
ล้างหน้าล้างตาออก รีบล้าง เดี๋ยวปลาสิตอดหีมึงเห็นบ่นั่นน่ะอ้ายอยา อ้าย